แม่น้ำสิ โอ้ มาดูเครื่องบินดิ มาดูเครื่องบิน ฮอ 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 ฮอสิไปไสเนาะ เห็นไหม ข้างบนอะ โอ้ย ฮอ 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 วันนี้พามาชมที่แปลกๆ นะจ๊ะ พามาชมที่แปลกๆ ที่บ่เคยไปสู่ใด วันนี้พามาเดินนะคะ มาเดิน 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 สวยไหม ต้นสนเนี่ย สวยจริงๆ ว้า อาลี สวัสดี ช่องนี้นะ เข้าไปคอมเมนต์ของอาลีไม่ได้เลย ไม่รู้มันไม่ให้ไปดูบ่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สวัสดีจ้าอาลี พามาเดินเล่น อุ้ย ดูต้นสนนี่สวยมากเลย ไหม อุ้ย องค์บนมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม มันไม่ให้เข้า สวยสวย เห็นไหม เออ สวยสวยว่ะ เห็นไหม องค์สัมมา มันบ่ให้อันนั้นเลยอะไร อุ้ย สัญลักษณ์ของ มี มาริชิ มาริชิ เราก็สวย คนก็สวย <laughs> เราก็สวยนี่ค่ะ สัญลักษณ์ ที่โกมา ที่มาลี มาลี มาลีโกซิ อุ้ยน่ารักว่ะ เขาดูปลาแซลมอนกัน พามาเดินดูปลาแซลมอนนั่นนี่ <laughs> สวยๆใช่ไหม เขาดูปลาแซลมอนกัน โอ้เขาตกปลา เขาตกปลากันได้เปล่า ตกปลา สวยๆใช่ไหม เห็นไหมเห็นไหมต้นสนดูดิ สวยมากเลย วันนี้มา ออกมาเดิน วิวสวย สวัสดีจ้าเกษตรพารวย ทักทายครับ สวัสดีครับน้องเกษตร พามาดูเที่ยวเจแปน นี่ต้นซากุระซากุระซากุระ เห็นไหม นี่ต้นดอกอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักดอก มาดูเห็ดนะ เห็ดมันมีเปล่าไม่รู้ เห็นไหม เห็ดเห็ดเห็ด โอ้รถไฟวิ่งหรอ ไหม โอ้ต้นสนนี่สวยมากเลย ไหม เอา ฝนฟึ่งถล่มหนูไปเมื่อกี้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นแหละคลิปนั่นแหละ เข้าไปดูเม้นไม่ได้ เม้นเข้าไปดูเม้นไม่ได้เห็นแล้ว เข้าไปดูแล้วแต่ดูจบแล้วแต่เม้นไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดูอีก เอาอีกเครื่องไปดูก่อน สาวเมืองสิงห์สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหม มันจะมีผึ้งต่อยนะเขาบอก เขาเขียนป้ายว่าจะมีผึ้ง เด็กสองคนนี่ตกปลาได้ป่ะนะ อุ้ยรถไฟขนนั่นน่ะ วิวตรงนี้สวยมากเลย อุ้ย สนามกอล์ฟสนามตีนั่น ตีนั่น ภาคกึโกโดโฟ ไม่ใช่กอล์ฟ ไดบอน่ะบักหำหน่อยนะ บักหนูหน่อย วันนี้นะพามาเดิน วิวตรงนี้ก็สวย อันเนี้ยตึกที่มาตึกอพยพที่มาดามถ่ายประจำอะไรใช่ไหม มาหนึ่ง สองสามสี่ ห้าตึกสี่ตึก ตอนแรกเขาจะนี่นะพอดีมันมีแผ่นดินไหวไงเขาก็เลยให้เขามาย้ายมาอยู่ตรงนี้กัน โอ้ที่ไหนครับ ญี่ปุ่นค่ะฮอกไกโด ฮอกไกโดครับ ปกติมันจะมีเก้าอี้ให้นั่งหรือวะ หาเห็ด หาเห็ดใต้เต้าต้นนี้ สวยไหม อยู่ตรงนี้รอนะ โอ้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  มาหาเห็ดก่อน มากลับกล้องหาเห็ดก่อน มันนี่เห็ดเห็ดที่เข้าไป ที่คนไม่บ้านแล้วก็ไปหา เนาะ มาตั้งก่อน ว้าต้นสนนี่งามขนาดเลยดูดิ อุ้ย ดูดิสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ขายตัดไปขายได้ราคานะเนี่ย ปีใหม่คนญี่ปุ่นเขาจะประดับหิ้งพระ แต่งตัวแบบมืดๆมนๆว่ะออกมาเดินเนาะ มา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  ที่ญี่ปุ่นครับ ก็มีเห็ดบ่บัดอ่ะ นี่คุณตาคุณยายเขานั่น เขาอันนั้น โอ้รถไฟมาแล้ว นู่นรถไฟ คุณตาคุณยายเขานี่ อันนี้ดอกกุหลาบเนี่ย ไหม มันจะร่วงแต่ดอกกุหลาบนี่หอมนะ ถ้าอยู่ฝั่งนี้จะสวย เอ้า มันตกได้ปลาอะไรอ่ะ <laughs> ฮะ ให้ 鯉、鯉いつもいるでしょ。いや、見ないな、今日。ずっと向こう走って回った。いつもいるだから鯉ね。
うちの方の、私うち、月様だけど、新道のとこね。
うん。
いるよ。
ここいつもいるな、前。
うん。
もうなくなったかな。
前にいたけどね。
うん、大きいね、かかね。
うん、大きいのいたね。
うん。そうそう。
ヤマベと、
うん。
ヤマベいるって、あそこにちっちゃいのいっぱいいる。
わ、いっぱいいる。魚か？なんだ？
木の葉っぱも偽物あるよ。
それあるのこれ。魚、鮭か？
鮭なんて来ないってこと。
ここない？これ来てるの？この前も見た、ばちゃん。
鮭か。
うん。
また。
ほんと、2匹いる。あれ、あれ、小さい声があれ。
わからん。
なんだ？すごいいっぱいいるの、兄ちゃん。これ、そこ。
お風呂さんのね、
ん？
鮭ないわ。
お。
山辺とか。ウグイなんか、ウグイいるんだよ。
うごいかな？
ウグイはいっぱいいるんだわ。
これ。
どこ行っても。
ほほほほ。
見
いるいるいる。
えね、これ。
<laughs>
鮭じゃなくてね、
ん？
光るから見えないんだわ。
うん。
どこ行っても。水浅くて釣れないの、ウグイばっかりで。浜もあるからね。そうだ。
うん。お、危ないで。そこいるでしょ。うん、真ん中にいるろ。もうちょっと真ん中。ここ。お、いるいる。そこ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 。おおおおおお。ここ真ん中にいる。
ああ、なんか大きいのいるね、
うん。
大きいの。あれ。大きいのいるね、ちょっとね。
うん。
さ、あ、ちっちゃいのいっぱいいる。
あ、ここ、ここ、お兄ちゃん真ん中に。うわ、あれ、でっかいいるろ、あれ。
来た、あ、あれだ。
あれ、声だ。
うん。
あれ、もうちょっと入れて。下ろして。あ
これだけどね、ご飯粒だはダメだ。餌ちゃんとやんないと。
ー。もうちょっと下ろしていいかな。 <laughs> 声いる、声。こっち来たか？あれ、魚いる、これ。あ、こっち。
家なんとかやむだ。餌はあるんだけど。
こっちもいるわ、ほら。
濃い？
うん、鯉かな。こっちもいる。いるいる。じゃあね。お、いっぱいいる。
มาดูเขา มาดูสักกะนา สักกะนา อุ้ย เดี๋ยวจะถ่ายรูปดอกนี้ เดี๋ยวจะลงแล้วอาลี 20 นาที อู้ อันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย แชร์ไปให้คุณยายยังไงเนี่ย เออ นี่ไง ขอโทษที หมุนหมุน ได้ 15 นาทีก็จะลงแล้ว จะถ่ายคลิปเอา อู้ รถไฟมาด้วย เห็นไหมรถไฟ อุ้ย มาแล้วคุณยายป้อม ทักทายนะคะ คุณยายขา หนูพาคุณยายมาเดินชมทิวทัศน์ ชมนั่นชมนี่ยาย เอ้า ผู้ใดเนาะ สรพงษ์หนูมาแล้ว อู้ ยาย ดอกนี้สวยจังเลยยาย ดูยาย ดอกนี้สวยจัง มันต้องกลับหัว ว้า ดอกเนี่ยอยากได้จัง เด็ดไหม เด็ดไหม ดอกนี้สวยสวย ป้า บ่าวยักษ์ บ่าวยักษ์ก็บอก ดูข้างล่างไม่สวย ดูข้างบนจะสวยกว่า วิวข้างล่าง อุ้ย ดูดิ ดิ โอ้โห หนูมาหาเห็ดยายมาหาเห็ด เวียนหัว <laughs> เวียนหัวบสัน ต้องจอดไว้ใช่ไหมยาย หนูจะเอาตั้งไว้นี่นะ <laughs> ยาย เวียนหัวบ่ยันฉันยายป้อมว่า เวียนหัว เรียกกูมาให้กูเวียนหัวใช่ไหมยาย สวัสดีค่ะคุณยาย ขอบคุณนะคะ ยายป่า ยายป่าไหม เห็นไหม สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเวียนหัวบริษัทมาถึงก็เวียนหัว โอ้ยยุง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  ดอกไม้สวยมากเลยคุณยาย หนูไม่น่าแชร์ไปหายายเลย สวัสดีลูก สวัสดีลูก ลูกคน สวัสดีลูก ลูกคนสวยว่าสัน ดอกไม้ดีกว่า ดอกไม้ยาย อุ้ยผึ้งเต็มเลยผึ้งผึ้งผึ้ง ฮัลโหล วายูดี เธอทำไมจีตา สวัสดีพี่บูด น้องหยา มาดูต้นไม้ มาดูเดินเล่นน้องหยามานี่อากาศดีก็เลยออกมาเดิน มากดตังค์ด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ยายป้อมขาจากน้องหยา นู่นยายป้อมรถไฟใหม่แล้ว ไหมเห็นรถไฟไหม รถไฟไปแล้ว ต่อไปนี่คือคนไทย ตุงจึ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 งยาคนสวยของยายป้อมวสัน ไป เดินข้างบนยาย ตรงนี้ไม่ปลอดไฟ แม่สวยแท้นี่ตรงนี้ ตรงนี้สวย โอ้ยตายแล้วเข้าคอย เดินยังไง ว่าเขามาทำบันไดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เขามาดามมาทำบันไดเติมนั่น ปกติมันไม่มีเลยบันได เห็นไหม สวยสวย อุ้ยเสียวไอ้น้องสองคนนั้นตกลงนั่นจัง เด็กสองคนนั้น วันนี้อากาศสวย หนูจะไปเดินตามบ้านเขายาย หนูจะไปแอบต้นไม้เขา นะ ป้าเสียวสองคนนั่นเหรอ เห็นไหม ระวังรถไฟนะลูก <laughs> รถไฟไม่กลัวยาย กลัวจรวดมันจะมาจิ้มเอาดิ กลัวคิมจองอึงมายิงเอา <laughs> ยาย รถไฟไม่กลัวไปเดินทาง เดินสายต่อ ยาย โอ้โอ้ เดินสายต่อ อุ้ยจ้ะ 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 เดิน ระวังรถไฟจะมาจิ้มเอานะ วาซาน มาอีกแล้วรถไฟ อู้รถไฟมาอีกแล้วรถไฟมาอีกแล้ว เห็นไหมรถไฟ อู้ไม่ทันละ เดี๋ยวหนูจะลงแล้วจะถ่ายคลิปรถไฟดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าว่าสัน <laughs> いいよいいよ。こっちの方一緒でしょ。 <laughs> น้องน้องน้อง หัว หัว หัวขมำแล้วว่าสันหัวเขา น้องหยาสวัสดีจ้า ได้20 นาทีแล้วไปยายป้อมตาลาย เดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องตรงนี้เนี่ย มา เดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องรอรถไฟมา เนาะ รอรถไฟมา เดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องตรงนี้ แล้วหนูจะไปแล้วหัว หัว ยายป้อมบอกหัว เดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องตรงนี้แหละ รอรถไฟวิ่งมา เอ้ยเวียนหัวเด้อปะ ยาย อย่าเพิ่งเวียนหัวนะยาย เออตั้งมุมนี้แหละพอดีเลย เนาะ ปูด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  ขึ้น 20 นาทีก็พอแล้วยาย โอเค คุณยาย ขอบคุณค่ะ ยกมือบ๊ายบายได้เลย เมื่อคืนนี้คุยกับตุ๊ก ไม่ได้คุยกับยายป้อม เมื่อคืนนี้คุยกับตุ๊ก พอละคุณยาย ลงแล้วนะ ขอบคุณคุณยายป้อม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณน้องหยา <laughs> น้องหยา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย ตาลายใช่ไหม